เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการซ้อมแผนเหตุกราดยิงในโรงเรียนกันค่ะ โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานด้านป้องกันเหตุอาชญากรรมซ้อนแผนเผชิญเหตุหนีซ่อนเงียบกรณีผู้ก่อเหตุก่อการร้ายเข้ามาบุกเข้ามาในโรงเรียนค่ะ ที่โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นได้ทำการซ้อมแผนเผชิญเหตุหนีซ่อนเงียบกรณีผู้ก่อการร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนโดยร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นกองรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นและหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกันฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุโดยจำลองสถานการณ์เสมือนจริงกรณีผู้ก่อการร้ายชายถืออาวุธปืนบุกเข้าไปในโรงเรียนนะคะสร้างความร่วมมือ กับครูผู้ปกครองและก็นักเรียนภายในโรงเรียนค่ะให้เข้าใจถึงแผนการซักซ้อมในครั้งนี้โดยได้จำลองเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายได้ถือปืนอาวุธนะคะอาวุธปืนนะคะบุกเข้าไปในโรงเรียนสี่จุดด้วยกันค่ะได้แก่โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์นานาชาติโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์มีจับตัวเป็นประกันด้วยนะคะอยากรู้เป็นตัวประกันตำรวจนะคะฝ่ายประถมแล้วก็มีโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ฝ่ายมัธยมและสุดท้ายเป้าหมายของคนร้ายก็คือที่โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ฝ่ายอนุบาลศึกษาพร้อมส่งเสียงตะโกนเพื่อเรียกร้องอะไรบางอย่างและเข้าไปกราดยิงทำให้มีเจ้าหน้าที่รปภและครูได้รับบาดเจ็บสามรายค่ะ
ซึ่งต่อมาค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจในพื้นที่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองรักษาความปลอดภัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อเข้าร่วมระงับเหตุ พร้อมกับเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายวางอาวุธ จนนำไปสู่การควบคุมตัวคนร้ายได้สำเร็จ ซึ่งระหว่างเกิดเหตุ คุณครูก็ได้นำเด็กๆส่วนหนึ่งนะคะ เข้าไปซ่อนอยู่ภายใต้ห้องมิดชิดปลอดภัย เงียบเสียงตามที่ซักซ้อมไว้ค่ะ โดยทำการปิดไฟล็อกประตู และสร้างสิ่งกีดขวาง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อการร้ายเข้าถึงตัวเด็กได้ โดยเด็กๆค่ะ เด็กๆหลายคนเนี่ยก็มีความตื่นตระหนกกับเสียงปืนที่ดังเหมือนจริง แต่ก็ยังเชื่อฟังคำสั่งของคุณครู มีวินัยในการไม่ส่งเสียงดัง และหมอบตัวอยู่นิ่งๆ จนได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างปลอดภัย โดยในสถานการณ์จำลองครั้งนี้ค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สอง ราย คนร้ายถูกตำรวจควบคุมตัวได้ ส่วนอาวุธที่ใช้ซ้อมก็มีการติดสติกเกอร์สีน้ำเงิน เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าได้รับการตรวจสอบว่าอาวุธปลอดภัยค่ะ
ค่ะทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสราวุธ จักเป่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะได้เปิดเผยว่าการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุหนีซ่อนเงียบนะคะเป็นการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมกรณีเกิดเหตุการณ์ร้ายซึ่งทางโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดขึ้นทุกปีค่ะปีนี้นะคะพิเศษเป็นการจัดพร้อมกันของโรงเรียนในเครือทั้งสี่แห่งด้วยกันนะคะเพื่อให้คุณครูและก็บุคลากรภายในโรงเรียนทุกคนมีความพร้อมในการรับมืออพยพช่วยเหลือและก็ทำหน้าที่ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดค่ะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะเตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีรู้วิธีการป้องกันภัยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หนีซ่อนเงียบนะคะ
อ่าค่ะ
กับการซ้อมแผนเหตุกราดยิงในโรงเรียนนั่นเองค่ะ